ไปเลย
เฮ้ย
มันยังไม่ส่งข่าวมาเลยนะลูก
โถป้า
โหยของ
เดี๋ยวพี่ขุนก็กลับเองแหละจ้ะ
เฮ้ย
ทำไงดีวะ
พี่ขุนนะพี่ขุน
กูตามน้ำค้างยังไม่กลับ
เหรอ
น้ำค้างเอ้
มึงได้ยินเสียงไหมนะข้างในนะ
ย เอ็งไม่คิดถึงแม่บ้างเลยนะลูก
เดี๋ยว มึงไม่ต้องบอกว่ากูโดนน้ำค้างตี
รู้
ป้าอย่าคิดมากเลยนะ
มันไม่ใช่บอกแค่นี้หรอกมึงห้ามบอกด้วยว่าไอ้ค้างมันพูดว่าไม่มีแม่อะ
เออ ใครก็บอกอ่ะ
มึงอะตัวดีเลยปากไม่ค่อยดีอย่าพูดนะ
เออกูก็ต้องไม่พูดหรอกเว้ย
มึงอะระวังไว้ดีอย่าพูดอย่าพูด
ป่านนี้ น้ำค้างจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เอ็ง
ป้า
ป้าคอยครับ
จะคิด
พี่ขุน
ผม
ป้าสวัสดีครับ
พี่ขุนกลับมาแล้วจ้ะป้า
กลับมาแล้วครับป้าครับ
อ้าวไอ้คุณ
ครับ
เอ็งกลับมาแล้วนะลูก
ครับผม
แล้ว น้ำค้างน่ะ น้ำค้างมันมาด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
มันมารับข้าแล้วใช่ไหม
ป้าครับคือ น้ำค้างผมเจอแล้วนะครับ
เจอแล้ว
อ๋อ
น้ำค้างมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
มันบ่นคิดถึงแม่บ้างไหม
คือน้ำค้างแต่ง
มันต้องบ่นคิดถึงแม่แน่ๆเลย
แต่งตัวสวยมากเลยครับใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลย
จริงจริง
ใช่ไหมล่ะ
อย่างนั้นนางขวาเลย
ข้าบอกแล้ว
นางฟ้า
ข้าบอกแล้ว ว่าน้ำค้างนะดวงมันดี
ครับป้า
มันจะต้องได้เป็นคุณนาย เออไอ้ขุนเอ้ย
ครับ
สมควรเอ้ย
จ้ะป้า
เห็นไหม น้ำค้างมันไปได้ดี นี่
อ่าครับผม
มันบอกมันบ่นคิดถึงแม่
อ๋อ
มันจะมารับแม่ไปอยู่ด้วยใช่ไหม
เออเดี๋ยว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 ก่อนครับคือพี่คอย
จะได้เก็บข้าวเก็บของเลยยังไม่ข้ามันต้องมารับแม่แน่
เออป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับป้า คือ น้ำค้างเขามาบอกว่าเขามีธุระด่วน เขายังมาตอนนี้ไม่ได้ครับป้า
อ้าว
เขาไม่ได้มาด้วยครับ
น้ำค้างมันไม่ได้มากับพวกเองหรอกเหรอ
เปล่า
ป้าครับ
แต่มันฝากความคิดถึงมา
เออเออใช่ใช่
ฮะ
เออ
ครับใช่ใช่ครับ
จริง
ได้
ป้าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่มันพูดว่าอะไรบ้างวะ
ไม่เป็นไร
เออ เออ
เดี๋ยวข้าจะเก็บของรอมันเลย
เออเนี่ยป้า
เออเออ เออ
ตั้งใจฟังนะ มันบอกว่าจากใจเลยคิดถึงแม่อย่างงู้นอย่างนี้
เอ้ ย ดีดีใช่
แม่นี่อย่างแก้วตาดวงใจเลย
ใช่เลย
และสุดท้ายที่มันพูดมาเนี่ยผมถึงก็อึ้งเลยอะป้า
เออ
อึ้ง
อึ้งเลยอะ
เอ็งต้องอึ้งทึ่งเสียวแน่เลย
เออนั่นแหละ มันมันมันบอกว่าเนี่ยมึงจำไปบอกแม่กูด้วยนะเออว่ากูอะไม่มีแม่เกิดมาจากรูกระบอกไม้ไผ่แม่กูตายฝากเผาผีด้วยอะ
เออ เฮ้ยไอ้ทอง อะไรมึงเนี่ย
พี่ขุน
อะไรอะ
ไอ้ไอ้ขอดไอ้ไอ้ขุน
ป้า
ครับป้า
อะไร
เดี๋ยว
พูดทำไม
สงสัยจะไม่สบายมาก
อ๋อ
ความดันขึ้นหรือเปล่าหูเลยอื้อไปหน่อยฟังไม่ถนัด
ใช่ครับ
ไหน
ฮะ
มึงพูดอีกเที่ยวหนึ่งสิ
อีกเที่ยวนะ
เออเออ
ตั้งใจฟังนะอึ้งเลยอ่ะเออมันบอกว่ามันน่ะไม่มีแม่เกิดมาจากรูกระบอกไม้ไผ่แม่กูตายฝากมึงเผาผีด้วยอ่ะ
เอ้ย พูด อะไรของมึงเนี่ย
นะคะ น้ำค้างมันพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ป้าครับไอ้ไอ้ขอดมันล้อเล่นนะครับป้า
น้ำค้าง เอ็งไม่คิดถึงแม่เลยล่ะลูก
คิดถึงมาก
ป้า
อย่าไปเชื่อไอ้คอร์ดไอ้คอร์ดมันพูดจริง
เอ้ย
คุณเอ้ย
ครับป้า
เอ็งไม่ต้องมาโกหกป้าหรอก น้ำค้างมันพูดอย่างนี้ไอ้ขอดมันพูดจริงๆใช่ไหม
ไม่จริงครับป้าป้ายืนยันอีกเสียง
เป็นเรื่องจริงครับป้า น้ำค้างเปลี่ยนไปแล้ว
น้ำค้าง แม่ไม่โทษเองหรอก แม่มันผิดเอง แม่มันไม่ดีเอง
ป้าครับ
แม่รักลูกไม่ถูกทาง แม่ไม่เคยที่จะขัดใจน้ำค้าง ลูกเหมือนแก้วตาดวงใจ ลูกทำผิด แม่ก็ไม่ตักเตือนสั่งสอน กลับมองเห็นผิดเป็นชอบ
ป้าจะคิดมากนะ
ก็เพราะว่าแม่รักลูก
ป้า
แม่มันไม่ดีเอง
ป้าอย่าโทษตัวเองเลยครับ ป้า
ไอ้ขุนเอ้ย ถ้าหากไอ้ข้ามมันกลับมา ป้าฝากบอกกับมันด้วย
ป้า ป้าครับ
แม่ขอโทษ ที่แม่รักลูกลำเอียง
ป้าอย่าเพิ่งโทษตัวเองเลยครับอาการป้ายังไม่ดีขึ้น
ป้า ป้าขอพักเถอะนะจ๊ะ
ป้าพักผ่อนเถอะนะครับ
เดี๋ยวสมควรพาป้าไปนะ
สมควร
พออยู่คลายได้
จ้ะป้า
ข้าขอบใจพวกเองทุกคนนะ เองไม่ได้เป็นอะไรกับป้าเลยสักนิดเดียว แต่เองก็ยังมีกระใจมาดูแล คอยพูดปลอบใจป้า แต่ว่า ป้าเป็นคนผิด จำไว้นะท่านผู้ชมเจ้าขา จำดิฉันไว้เป็นตัวอย่าง เป็นพ่อแม่คน เป็นได้ แต่จะเป็นได้ถูกต้อง จะต้องเป็นยังไง เธออย่าจำเยี่ยงอย่างดิฉัน อีกครั้งมันต้องเสียคน ไม่รู้จักพี่ ไม่รู้จักน้อง ไม่รู้เขาไม่รู้เรา พูดจา เอาแต่ใจตัวเอง ก็เพราะว่ามีแม่ยังจะคอยให้ตาย
ป้าอย่าโทษตัวเองเลยครับ
แล้วในที่สุด มันก็ต้องถึงวาระจนได้ นะคะ
ป้า
นั่นไง น้ำค้างมันมาหา น้ำค้าง
ไม่ใช่
น้ำค้างมาหาแม่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้คุณ
ป้า มาหาจ้า
ไอ้คอด
ป้า
ครับ
ป้า
ใจเย็นนะ
ป้า
สมควรเอ็นเองเห็นไหมนั่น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 อะไรจะป้า
มัน ไม่มีอะไรแล้วครับป้า
โอ้ยน้ำค้างมันนั่งรถเก๋งมาดู
ป้า
ลงรถเก๋งสีแดงด้วย
ป้าตั้งสติสิจ๊ะ
ป้าป้าป้าครับ
นั่น
ป้า
ป้าจ๋า
โอ้
ป้า
เดินให้ดีใส่รองเท้าส้นสูงเดินให้ดีลูก
ป้า
เดี๋ยวจะตกคันนาไปลูกน้ำค้าง
ป้า ป้าครับ ป้า
โอ้ย
ป้า
ป้าตั้งสติก่อนสิจ๊ะ
น้ำค้าง
ป้าป้า
โอ้ยหลงไปแล้วล่ะลูก
ป้า
น้ำค้าง
ป้า
มาหาแม่ลูก
ป้า
มาหาแม่
ป้า
น้ำค้าง
และแล้ว
ป้า
ดวงวิญญาณของคอย
ป้าเฮ้ย
ก็ ลอย
ป้า
ร่างครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ป้า ป้า ป้าคอย ป้า ป้า
กำลังซึ้งเลย
ผู้ป้าจ้ามาสิ้นใจ ไปจาก โลกมันโรงโยกนใส ที่ใบหน้า ป้า ป้า ป้าคอย ป้า ป้าเคยร่วมต่อสู้ อยู่กันมา ป้า ป้าคอย หยาดน้ำตาไหลริน สิ้นวิญ ญาณ ป้า ป้าคอย ป้า
ไอ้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 
คุย คุย
อะไร
ป้าเป็นอะไรจ้า
มึงพูดไอ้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 
ไอ้โค
เอาไอ้เอา
ไอ้คอได้คุย มึงช่วยนำศพป้า ช่วยนำศพป้าไว้ไว้ตรงนี้
ไว้ไว้นี่แหละ
เดี๋ยวค่อยๆนะ
มึงเอาไปไหนตั้งนานแล้ว
เอาผ้าห่มมา ช่วยคลุมศพป้าหน่อยเว้ย
จุดธูปเรียกวิญญาณป้า กลับบ้านด้วย
ที่ผายบ้านเขาอยู่นี่
อ้าว
ไป เฮ้ย พวกเรา
เอาไง
ไปเอาผ้าห่มผ้าห่มมา
พ่อผมพ่อผม
พี่
มาคลุมศพเขาไว้ก่อน
ถึงแม่กูจะขาดอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันไปบอกพวกชาวบ้านก่อนนะ
เอาพวงมาลัยมากราบขอเข้ามาแม่วันนี้ไอ้ค้างจะขอแม่แล้วก็จะบวชให้กับแม่ด้วย
ว่ายายคอยมาแล้ว
ครับ
น้ำค้างยังไม่กลับมาเลย ในค้างก็ยังไม่รู้ข่าวเลย
มึงก็อย่าอย่าพูดนะรู้เปล่า
นี่กำนันจะวางสายด้วยนะครับ
เขาสาบอกอยู่ให้ข้าวกลับมาให้ฝากบอกนะว่าขอโทษ
คุณกำนันนะครับ
แล้วกูจะทำยังไงเล่า
แล้วแม่มันตายขึ้นมาทำไงเนี่ย
แล้วคนใหญ่ค้างไม่ยอมคนอ่ะ
จุดธูปจุด จุดธูป
ค้าง
ทำไมดูเฮ้ย
จุดธูป
น้ำค้างแม่คอยไอ้ค้างกลับมาแล้วครับแม่
เฮ้ย
แม่ครับอยู่บ้านหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยไงดีวะเฮ้ย
มึงมึงอย่าบอกมันว่าแม่มันตายนะมึงอย่าพูดนะ
เออกูไม่บอกอยู่แล้ว
พูดเงียบๆไปก่อนเดี๋ยวกูไปหาผ้ามาคลุมศพก่อน
เฮ้ยอยู่เฉยนะเดี๋ยวกูไปรับหน้าก่อน
กูขยับขยับกูขยับมั่งได้ไหม
แม่คอย น้ำค้างได้ยินพี่หรือเปล่าค้าง
มึงมึงขยับดิหน่อยมึงขยับหน่อยหน่อย
นี่
โอ้โห
ในบ้านช่องเงียบๆเอ้า
เอาเฮ้ย
ไอ้ขุน
ไอ้ครับ
เป็นไงสบายดีหรือเปล่า
เออสบายดีวะ
เออ เป็นไรวะ
โอ้ยพอดีไอ้
เป็นไรอ่ะฮะ
ตึกผมเข้าตาเว้ยมันก็เลยทำให้ตรงตามไหลหน่อยเออไม่เป็นไรเว้ย
เออเฮ้ย แล้ว มึงอยู่ในบ้านกูเนี่ย ฮะ มึงก็เข้าบ้านถูกนี่หว่า
คือ
บ้านช่องไม่มีอยู่หรือไง อ๋อไม่ต้องคือกูรู้แล้ว มึงชอบน้ำค้างเนาะกูกูเข้าใจมึงอาจจะมาหาน้ำค้างใช่ไหมล่ะ
เออใช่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 ว่ะ
นี่ มึงรักกันชอบกันกูไม่ว่านะ แต่มึงต้องทำใจเรื่องน้ำค้างไว้หน่อยนึงนะนิสัยเหมือนชาวบ้านเขา
เออ
นี่ไอ้ขุน กูทะเลาะกับแม่กับน้ำค้างออกจากบ้านไปก็ เดือนกว่าแล้ว กูตั้งใจจะกลับมากราบขอโทษ ในสิ่งที่กูทำไม่ดีกับแม่เอาไว้และกูจะบวชให้แม่ด้วย
ไอ้ครับ
เออ กูเข้าไปหาแม่ก่อนไป
มึงจะบวชให้แม่วะ
เอ้าก็เออนี่สิว่ากูเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปขอหลวงพ่อนะไม่ต้องแจกใหญ่โตหรอกเอาแค่โกนหัวปุ๊บเข้าวัดเลย
กูว่ามันสายไปแล้วว่ะเพื่อน
นะ สายไปแล้ว
อย่าพูดนะ
สายยังไงวะไอ้ขุนพูดจาแปลกๆไปเข้าบ้านก่อนไปไปหาแม่กู
เออ เออเออ
เนี่ยแค่นี้มันก็แย่พอแล้ว
ไปไปไป
เออ
มึงอย่าไปพูด
ทำหน้าทำตา
ให้มันรู้ของมันเองว่าแม่มันตายอ่ะ
มามามา
เออ ถ้ามึงไปพูดมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
เอ้าไอ้คอน ไอ้คุย สมควร สมศรีอยู่ครบเลย เฮ้ยมึงจะตีกันทำไมเล่า
มีอะไรเรา
ไม่ไม่มีอะไรเฮ้ย
ดีใจดีใจ
เล่นตลก
แม่ โอ้โห แม่ แม่จ๋า แม่แม่ แม่คอย แม่ครับกลับมาแล้วแม่ แม่ แม่คอยแม่
ไอ้ครับ
แม่
แม่มึงตายแล้วไอ้ครับ กูบอกแล้วอย่าพูด
แม่ แม่แม่คอยแม่ แม่ แม่มันจริงกับแม่
เจ้าค้างรู้แม่ตายร้องห่มร้องไห้เสียใจครับ
แม่ แม่ได้ยินข่าวหรือเปล่า
ถึงว่าแกจะไม่ค่อยรักเมื่อตอนแกมีชีวิตอยู่
แม่ แม่ได้ยินข่าวไหมแม่
ที่คือว่าลูกที่รักแม่
แม่ ผมกลับมาแล้วไงแม่ แม่ตื่นมาด่าผมสิแม่ตื่นมาก่อนแม่ แม่ ผมขอโทษแม่ ที่ผมทำไม่ดีกับแม่เอาไว้ ผมเป็นลูกที่ดีแม่ผมกลับมากราบขอโทษแม่แล้ว ผมจะบวชให้กับแม่แม่ได้ยินไหมแม่คอย แม่ ไอ้คน แม่กูเป็นอะไรตาย ใครทำแม่กู
ไม่มีใครทำหรอกเว้ย แม่มันไม่สบายอ่ะ
แล้วอีค้างอ่ะ
ก็เลย
เฮ้ย อีค้างไม่ไปดูศพแม่ อีค้างไปไหน อีค้าง ไอ้ขุนไอ้คอน อีค้างอยู่ไหน
ก็อีกครั้งอ่ะมันอยู่ใน
เฮ้ย
สมควร แล้วค้างอยู่ไหน รู้ไอ้ขุน มึงบอกกูมาสิว่าอีค้างไปไหน
คือ
ค้าง
ค้าง ค้างมันอยู่ที่นี่
อย่าพูด อีค้างไม่อยู่ที่นี่
เออ
แล้วมันอยู่ไหน มันอยู่ที่ไหนบอกกูมา
ก็น้องมันย้าย
ไอ้ขุน มึงรีบบอกมันอยู่ที่ไหนนะ
มันไปอยู่กรุงเทพแบบไอ้ค้าง คือ น้ำค้างเขา ได้ผัวรวยอ่ะ ก็เลยไปอยู่กรุงเทพ แม่ก็เฝ้ารอ แต่น้ำค้างยังไม่กลับมา ก็เลยให้กู ไปตามน้ำค้าง แต่ กูก็เจอน้ำค้างอ่ะ แต่เขาไม่ยอมกลับมาว่ะ
มันยังพูดอีก
มึงพูดอะไร อีกครั้งพูดว่าอะไร
คือ ค้างมันบอกว่า มันไม่มีแม่
มันเกิดมาจากรู
เขาบอกไม่มีแม่
คือ แล้ว
ฮะ
ถ้าเกิดว่า แม่ แม่คล้อยตาย
อย่าโดนเท้ามัน
ก็ มันบอกว่า
มันบอกว่าอะไร มันบอกว่าอะไรคุณ
บอกว่าให้เผา เผาผีแทนมันด้วย
ครับ
ขอโทษไว้ครับ
น้องใจหมา
จนปัญญาจริงว่ะ
มึงทิ้งแม่ ไปอยู่กรุงเทพกับผัว ทิ้งให้แม่ต้องอยู่บ้านคนเดียว ทั้งที่แม่รักมึงมากขนาดไหนมึงก็รู้ แต่มึงยังทำกับแม่ได้ มึงกับกู ตัดพี่ตัดน้องกัน ถ้ากูเจอมึงที่ไหน กูฆ่ามึงแน่ แม่ แม่หลับให้สบายนะแม่นะ
หลับแล้วเลย
ค้ามจะบวชให้กับแม่ แม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองค้ามขึ้นสวรรค์ แม่เหนื่อยมากๆแล้วนะแม่ หลับให้สบายนะแม่นะ ไอ้ขุน ไอ้คอน ไอ้ควยแล้วก็สมควรด้วย มึงช่วยกูหน่อยได้ไหม
อะไรวะเพื่อน
กูเนี่ย ก็เหลือแค่ตัวคนเดียวแล้วญาติพี่น้องก็ไม่มีมึงทำศพแม่กูหน่อยนะ
ได้เพื่อน
ช่วยทำศพให้กันหน่อยนะ
ได้ ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวกูเนี่ย จะไปที่วัดที่บนหลวงพ่อมาสวดศพแม่ที่บ้าน
เออ
ส่วนมึงเนี่ยอยู่รับแขกแทนกูไปก่อนมึงก็ไปหารูปแม่กูให้หน่อยนะ
มีเปล่า
น่าจะอยู่ในตู้หลังบ้านนะไอ้คอน
เออช่วยกันช่วยกัน
สมควร พี่ฝากทางนี้ด้วย
ได้ค่ะพี่
พี่จะรีบไปรีบกลับ
พี่ไม่ต้องห่วงนะ
ไอ้ขุน
เออ
กูขอฝากไว้อย่างหนึ่ง แล้วมึงจำเอาไว้นะ ทุกคนในบ้านทุ่งลุยลาย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ กูให้มากราบศพแม่กูเป็นครั้งสุดท้าย ยกเว้นคนเดียว ถ้าหากอีกครั้งกลับมาที่นี่ แล้วใครเข้ามากราบแม่กูแล้วก็ เดี๋ยวมันกับกูเนี่ย ได้เห็นดีกัน
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ใจเย็นๆก่อนสิพี่